สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมื่อสุขุสุคนพอๆกับน้องยุสาวลาวใต้เช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ ฝากไปติดตาม YouTube น้องยุสาวลาวใต้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะนะคะ บอกว่า ทำไมนะคะถึงทำคลิปแบบนี้นะคะ นี่มันเป็นนิสัยหรือสันดานอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกช่องน้องยุสาวลาวใต้ก็ทำคลิปเกี่ยวกับประเด็นดราม่าไทยลาวลาวไทยเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ทุกคนน้องยุก็เติบโตจากการที่น้องยุได้ทำคลิปดราม่านะคะ แล้วก็อยู่กับคลิปนี้ก็คือเรียกว่าทำมาหากินเกี่ยวกับกระแสดราม่าค่ะทุกคน ซึ่งการทำ YouTube ค่ะมันก็แตกต่างจากช่องอื่นๆมากนะคะ บาง แต่ละช่องก็ทำไม่เหมือนกันเนาะเราก็ถนัดในแบบเรานะคะ เพราะว่าเราก็ ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปเที่ยวข้างนอกนะคะหรือมีโอกาสเขาเรียกว่า ได้ไปข้างนอกบ่อยเนาะเพราะว่าเดือนหนึ่งยุก็หยุดหยุดแค่สองวันหรือไม่ก็แค่วันเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นยุก็เออเราจะทำคลิปอะไรนะคะ เพื่อที่จะให้อ่าเรามีรายได้นะคะ แต่อย่างที่บอกแหละค่ะก็มีคนไม่พอใจนะคะ เกี่ยวกับที่น้องยุทำคลิปอ่าน้องยุก็เลยอยากจะมาตอบในคลิปนี้เลยนะคะว่าถ้าคุณไม่พอใจก็กรุณาเลื่อนผ่านค่ะนะคะ เพราะว่าการทำคลิปของคนเรานะคะ หรือว่าการหาเงินมันไม่เหมือนกันค่ะ คนเราถนัดในแบบไหนก็หาในแบบนั้นนะคะ ยุไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ ในกฎเกณฑ์นะคะ พอบีพอควรนะคะ ยุไม่ได้ทำอะไรโอโอเวอร์อลังการนะคะ แต่ถ้าคุณไม่พอใจก็เลิกติดตามหรือว่าอย่าเข้ามาดูค่ะนะคะ กรุณาค่ะ คนที่ตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ก็เชิญไปดูช่องไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าการช่อง YouTube มีหลายล้านช่องค่ะนะคะ ขอบคุณคุณไม่มาดูนะคะ ฉันก็ยังคงทำทุกวันค่ะคลิปค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ได้หา เอ่อเพราะว่า ฉันต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวค่ะ ไม่ได้มีใครมาส่งเลี้ยงดูฉันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมาห้ามให้ฉันไม่ทำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่า ถ้าแต่ถ้าคุณมาจ้างฉันอ่ะเลิกทำคลิปเอามาค่ะ หนึ่งร้อยล้านบาทมีไหมจบข่าวค่ะ บ๊ายบาย